สวัสดีครับ พบกับผมแล้วนะฮะ ในเกม Agar.io นั่นเอง เกมนี้นะ ผมจะบอกไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย มาเล่นเกมนี้กัน ชื่อก็ตั้งง่ายๆฮะ จอร์จ 55 แล้วกัน มา เรามีประมาณ 100 กว่าคนนะฮะ ที่เล่นเกมนี้อยู่ เป้าหมายของเราแท้จริงก็คือ <laughs> ติด 1 ใน 5 เฮ้ย เดี๋ยวทศกัณฐ์นะเจ๊ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว นิว นิวแคสเซิล เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นิว นิว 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 ฟ้าบ เจ้าพ่อหนุ่มเทพลีลา อ้าว อ้าว นี่ไง ฮอต ผมจะป้ายจัมโบ้หรือเปล่า เอา ป๊อป อันน่ะ เฮ้ย เฮ้ย อาร์เจนตินา อาร์เจนตินา โซดาโด อะไรเนี่ย <laughs> EA กินเลย EA Studio เขาคือจอร์จนะ จอร์จแห่งสาวก DDT โอ้โห เราอยู่อันดับที่ 18 แล้วอะ ฟับ อ้าว ก็กินดิ เฮ้ย กิน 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 เข้ามา บุ้ม บุ้ม เฮ้ย อยู่อันดับ 9 โอ้ my gosh อยู่อันดับ 9 ครับท่านผู้ชมครับ อันดับ 10 เอาด้านล่าง เอ้ย เฮ้ย โอ้พระเจ้าจอร์จ ไม่เป็นไรนะ เก็บจุดต่อ เอาเข้ามาดิ เข้ามา จุดไม่เพิ่มเลยอะ คะแนนแต้มไม่เพิ่มเลย เก็บจุด เอ้า เดี๋ยว เอาละมาเริ่มกันใหม่เลยฮะ ตอนนี้ก็ชื่อเดิมนะฮะ เดี๋ยว คันหู ไม่รู้เป็นอะไร อ่ะ เมื่อกี้เราติดอันดับ1ใน10แล้วนะฮะ ในคอมนี่เป็น1ใน10นะ อันนี้มัน1ใน5เอาเก่งอะ วะ นี่กินเลย เฮ้ย ไอเนี่ยเองตัวใหญ่จังเลยวะ จนไหลจูไหลจูไป Yeah ว่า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  เฮ้ยเดี๋ยวทำไมจะบอกนะว่า สัก แล้วกินจุดกันต่อไปนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เปลี่ยนชื่อแล้วกัน เปลี่ยนชื่อว่า ไอ้มันดีกว่าไม่เอา ชื่อโออิชิแล้วกัน โออิชิ แปลว่าอร่อย เฮ้ยชุบนี่ แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าอร่อย เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าผมติดอันดับ1ได้นะ ผมตั้งได้ไหมวะมันมีคนขอ เคยทำไม่ได้นะวะ ผมจะ กินน้ำขวดนี้ภายใน30วิโออิชิเนี่ยที่ผม ข้างของรสแตงโมเนี่ย ภายใน30วิ ผมติดอันดับที่1เฮ้ยจุ๊บ จะได้หรือเปล่า เราไปทางด้านบนดีกว่า เราไปทางด้านบนดีกว่านะ รู้สึกว่าทางด้านบนนี่ มา เดี๋ยว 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 เฮ้ย ที่นี่ ที่นี่ ตบ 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 ไม่ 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 เฮ้ย กุญแจ กุญแจ เฮ้ย โอ้ย แพ้แล้ว เอาละ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ และมีปัญหาอะไรติชมได้ใต้ล่างคลิปนะครับ ด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ